สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้กันในแนวข้อสอบระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในคลิปนี้เป็นชุดที่สามนะครับคุณผู้ชม เรามาเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สนามสอบไปด้วยกันนะครับ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ มีตรงไหนที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนอย่างไร ก็แจ้งกันเข้ามานะครับ เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขในการจัดทำแนวข้อสอบในคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชม เรามาเริ่มกันในข้อที่หนึ่งนะครับ คุณผู้ชมลองทำไปในใจ ลองตอบคำถามตามไปในใจก็ได้นะครับ ในข้อที่หนึ่งถามว่าในการซื้อหรือจ้างแต่ละวิธี นอกจากการซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้าง เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อขอความเห็นชอบ รายการที่ต้องมีในรายงานขอซื้อขอจ้างเนี่ย ถามว่าข้อใดถูกต้องที่จะต้องมีในรายงานขอซื้อขอจ้างนะครับ กอไก่ เหตุผลและความจำเป็นที่ต้องซื้อหรือจ้าง ขอไข่ราคากลางของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง คอควายวิธีที่จะซื้อหรือจ้าง และเหตุผลที่ต้องซื้อหรือจ้างโดยวิธีนั้น งองูถูกทุกข้อนะรายการใดที่จะต้องมีในรายงานขอซื้อและขอจ้างนะครับ เฉลยข้ององูถูกทุกข้อนะครับ ทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ยต้องมีทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้น ในรายงานการขอซื้อขอจ้างในระเบียบที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขากำหนดเอาไว้ในระเบียบข้อ ยี่สิบสอง ของระเบียบกระทรวงการการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบสอง กำหนดว่าในการซื้อหรือจ้างแต่ละวิธี นอกจากการซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างตามข้อ ยี่สิบสาม และข้อ เจ็ดสิบเก้า วรรคสอง นะครับ ตรงนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้าง เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ เพื่อขอความเห็นชอบ โดยการเสนอเนี่ยให้เสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ ตามรายการดังต่อไปนี้นะครับรายการที่ต้องมีในรายงานเนี่ยอย่างน้อยต้องมีวงเล็บหนึ่ง เหตุผลและความจำเป็นที่ต้องซื้อหรือจ้าง วงเล็บสองขอบเขตของงาน หรือรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุ หรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างที่จะซื้อหรือจ้าง อ่าตรงนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ คุณจะเป็นคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุอ่าหรือแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับ สาม ที่ต้องมีก็คือราคากลางของพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง วงเล็บสี่ก็คือวงเงินที่จะซื้อหรือจ้างโดยให้ระบุวงเงินงบประมาณ ถ้าไม่มีวงเงินดังกล่าวก็ให้ระบุเงินที่งบประมาณว่าจะซื้อหรือจ้างในครั้งนั้นนะครับถ้าไม่มีวงเงินดังกล่าวก็ให้ระบุเงินที่ประมาณว่าจะซื้อหรือจ้างในครั้งนั้นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ วงเล็บห้ากำหนดเวลาที่ต้องการใช้พัสดุนั้นหรือให้งานนั้นแล้วเสร็จ วงเล็บหกวิธีที่จะซื้อหรือจ้างและเหตุผลที่ต้องซื้อหรือจ้างโดยวิธีนั้นด้วยนะครับ วงเล็บเจ็ดหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอ วงเล็บแปดข้อเสนออื่นๆนะเช่นอะไรบ้างเช่นการขออนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆที่จำเป็นในการซื้อหรือจ้างการออกประกาศและเอกสารเชิญชวนและหนังสือเชิญชวนเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้นะครับในการซื้อหรือจ้างแต่ละวิธีเนี่ย นะครับเจ้าหน้าที่จะต้องจัดทำรายงานขอซื้อหรือขอจ้างเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อขอความเห็นชอบ นะครับจะต้องมีรายละเอียดอย่างน้อยรายละเอียดเหล่านี้ต้องมีนะครับ ข้อสองคำถามก็คือ ในการซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดทำรายงานเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ โดยเสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ ในการจัดทำรายงานจะต้องมีรายละเอียดต่างๆข้อใดกล่าวถูกต้อง ในการซื้อที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็จะต้องจัดทำรายงานด้วยนะครับและจะต้องมีรายละเอียดอะไรบ้างในข้อใดกล่าวถูกต้อง กอไก่เหตุผลและความจำเป็นที่ต้องซื้อ ขอไข่ รายละเอียดของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการซื้อรวมทั้งเนื้อที่และท้องที่ที่ต้องการ วงเล็บคอควายราคาประเมินของทางราชการในท้องที่นั้น งองูถูกทุกข้ออ่าข้อนี้คุณผู้ชมลองตอบมาไว้ในใจนะครับว่าข้อไหน เฉลยงองูถูกทุกข้อเลยนะครับที่กล่าวมาเนี่ยต้องมีทั้งหมดเลย นะครับส่วนระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือในระเบียบข้อยี่สิบสาม ของ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อยี่สิบสามเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าในการซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเนี่ยให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงานเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ โดยเสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับ ตามรายการดังต่อไปนี้ นะที่จะต้องมีเนี่ยวงเล็บหนึ่งเหตุผลและความจำเป็นที่ต้องซื้อนะที่จะต้องซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างแปลงนั้นหลังนั้นเนี่ยนะครับ วงเล็บสองรายละเอียดของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการซื้อรวมทั้งเนื้อที่และท้องที่ที่ต้องการ วงเล็บสามราคาประเมินของทางราชการในท้องที่นั้น วงเล็บสี่ราคาซื้อขายของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างใกล้เคียงบริเวณที่จะซื้อครั้งหลังสุดประมาณสามรายนะประมาณสามรายจะมากกว่าก็ได้นะครับ วงเล็บห้าวงเงินที่จะซื้อโดยให้ระบุเงินงบประมาณ นะทีนี้ถ้าไม่มีวงเงินดังกล่าวเนี่ยก็ให้ระบุวงเงินที่ประมาณการก็ได้นะครับว่าจะซื้อเท่าไหร่ในครั้งนั้นนะครับ วงเล็บหกวิธีที่จะซื้อและเหตุผลที่ต้องซื้อโดยวิธีนั้น วงเล็บเจ็ด ข้อเสนออื่นๆนะครับเช่นการอนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการต่างๆที่จำเป็นในการซื้อนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือถ้า หน่วยงานเนี่ยต้องการจะซื้อที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างเจ้าหน้าที่จะต้องจัดทำรายงานนะครับและก็มีรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับเสนอเสนอให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเห็นชอบนะครับโดยจะต้องการเสนอเนี่ยก็เสนอผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่นะครับ คำถามที่สามข้อใดไม่ใช่คณะกรรมการซื้อหรือจ้าง คณะกรรมการซื้อหรือจ้างข้อใดไม่ใช่นะครับ กอไก่คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ขอไข่คณะกรรมการเก็บรักษาเงิน คอควายคณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคา งองูคณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ข้อใดไม่ใช่คณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ เฉลยข้อข้อขอไข่คณะกรรมการเก็บรักษาเงิน ไม่ใช่คณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ คณะกรรมการซื้อหรือจ้างเนี่ยเขา ได้กำหนดเอาไว้ในข้อยี่สิบห้านะครับในข้อยี่สิบห้าคณะกรรมการซื้อหรือจ้างเนี่ย เป็นใครมีคณะอะไรบ้างนะครับ ในข้อยี่สิบห้าของระเบียบกระทรวงการคลังว่าในการจัดซื้อจัดจ้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบข้อยี่สิบห้าในการดำเนินการซื้อหรือจ้างแต่ละครั้งเนี่ยให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างขึ้น เพื่อเพื่อปฏิบัติการตามระเบียบนี้พร้อมกับกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมการแล้วแต่กรณี ทีนี้คณะกรรมการซื้อหรือจ้างเนี่ยก็มี ดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งก็นึกก็คือคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บสองคณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคา วงเล็บสามคณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีคัดเลือก วงเล็บสี่คณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง และวงเล็บห้าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุอ่า มีห้าคณะนะครับคุณผู้ชมคณะกรรมการซื้อหรือจ้างทีนี้คณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยอาจจะงงนะครับว่าเอ้ยเป็นแค่คนตรวจตรวจรับพัสดุทำไมถึงอ่าเป็นมาอยู่ในคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับเนื่องจากว่าระเบียบกำหนดเอาไว้นะครับว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยก็ถือเป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับการซื้อหรือจ้างด้วยนะครับ ต่อมาคำถามที่สี่ คณะกรรมการซื้อหรือจ้างแต่ละคณะเนี่ยประกอบไปด้วยประธานกรรมการหนึ่งคนและกรรมการอย่างน้อยกี่คน ประธานหนึ่งคนและกรรมการอีกอย่างน้อยกี่คนกอไก่สองคนขอไข่สามคน คอควายสี่คนงองูห้าคน ข้อนี้เฉลยกอไก่สองคนนะครับคุณผู้ชมในระเบียบข้อยี่สิบหกกำหนดว่าคณะกรรมการซื้อหรือจ้างตามข้อยี่สิบห้า นะครับทั้งห้าคณะเนี่ยนะครับแต่ละคณะเนี่ยให้ประกอบไปด้วยประธานกรรมการเนี่ยหนึ่งคนและกรรมการอย่างน้อยสองคนอ่าเขากำหนดเอาไว้นะครับว่าอย่างน้อยสองคนก็หมายความว่าสองคนก็ได้มากกว่าสองคนก็ได้แต่น้อยกว่าสองคนเนี่ยไม่ได้นะครับ ต่อมาคำถามที่ห้านะครับบุคคลใดต่อไปนี้สามารถแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการซื้อหรือจ้างได้อ่าใครที่สามารถจะเป็นกรรมการซื้อหรือจ้างได้กอไก่ข้าราชการ ขอไข่ลูกจ้างประจำคอควายพนักงานราชการงองูถูกทุกข้อ อ่าอันนี้ตอบข้อไหนคุณผู้ชมลองตอบคำถามในใจนะครับ เฉลยนะครับ งองูถูกทุกข้อเลยนะครับเป็นได้หมดเลยอ่าทีนี้ใน ระเบียบข้อยี่สิบหกของระเบียบคณะกรรมอ่าระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบเขากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับ ในข้อยี่สิบหกเนี่ย คณะกรรมการซื้อหรือจ้างตามข้อยี่สิบห้าแต่ละคณะเนี่ยให้ประกอบไปด้วยประธานกรรมการหนึ่งคน และกรรมการอย่างน้อยสองคนนะครับอาอาจจะมากกว่าสองก็ได้แต่น้อยกว่าไม่ได้นะครับ ซึ่งแต่งตั้งจากใครบ้างแต่งตั้งจากข้าราชการก็ได้ลูกจ้างประจำก็ได้พนักงานราชการพนักงานมหาวิทยาลัยพนักงานของรัฐหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐที่เรียกชื่ออย่างอื่นก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะต้องคำนึงถึงลักษณะหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยเป็นสำคัญนะครับวรรคที่สองในกรณีจำเป็นเนี่ยเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐ จะแต่งตั้งบุคคลอื่นร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้นะครับไม่ห้ามที่จะแต่งตั้งบุคคลอื่นมาเป็นกรรมการแต่ มีข้อแม้มีข้อยกเว้นนะครับว่าแต่จำนวนกรรมการที่เป็นบุคคลอื่นนั้นเนี่ยจะต้องไม่มากกว่าจำนวนกรรมการตามวรรคหนึ่งก็คือกรรมการ จะมากกว่ากรรมการสามคนนั้นไม่ได้นะครับแต่งตั้งบุคคลภายนอกได้ถ้ามีความจำเป็นนะครับวรรคที่สามในการซื้อหรือจ้างครั้งเดียวกันห้ามแต่งตั้งผู้ที่เป็นกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรรมการพิจารณาผลการตรวจ สอบราคา หรือกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีการคัดเลือกเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ ก็คือถ้าแต่งตั้งเขาไปเป็น ในการซื้อครั้งนั้นครั้งเดียวกันนะครับถ้าแต่งตั้งไปเป็นกรรมการพิจารณาผลประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แล้วหรือแต่งตั้งเป็นกรรมการพิจารณาผลการสอบราคาแล้วหรือกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีการคัดเลือกไปแล้วจะแต่งตั้งให้บุคคลคนเดียวกันมาเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุอีกเนี่ยไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับวรรคที่สี่คณะกรรมการซื้อหรือจ้างทุกคณะเนี่ยควรจะแต่งตั้งจากผู้ชำนาญการหรือผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับงานซื้อหรือจ้างนั้นๆเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับนี่คือหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการ แต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ ตรงนี้เป็น อย่างน้อยนะครับต้องมีประธานหนึ่งคนกรรมการอย่างน้อยเนี่ยสองคนนะครับ ต่อมาคำถามที่หกนะครับคำถามที่หกถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการประชุมของคณะกรรมการซื้อหรือจ้าง นะครับข้อใดไม่ถูกต้องนะครับกอไก่การประชุมเนี่ยต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการทั้งหมด ขอไข่มติของที่ประชุมจะต้องเป็นมติเอกฉันท์ทุกคณะ ก็คือคณะกรรมการซื้อหรือจ้างในเวลาลงมติกันต้องมีมติเอกฉันท์ทุกคณะ คอควายประธานเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยทุกครั้งในการประชุม งองูให้ประธานกรรมการและกรรมการแต่ละคนมีเสียงหนึ่งในการลงมติ โจทย์เนี่ยถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมอ่าคุณผู้ชมลองตอบในใจเอาไว้นะครับว่าเป็นข้อไหนนะครับ เฉลยตอบข้อขอไข่ นะครับก็คือมติของที่ประชุมต้องเป็นมติเอกฉันท์ทุกคณะอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้องเป็นอย่างไร ใน ระเบียบข้อยี่สิบเจ็ด นะครับระเบียบข้อยี่สิบเจ็ดของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเขาได้พูดถึงการประชุมของคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับว่าการประชุมของคณะกรรมการแต่ละคณะเนี่ยจะต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้ประธานกรรมการและกรรมการแต่ละคนมีเสียงหนึ่งในการลงมติ โดยประธานกรรมการจะต้องอยู่ด้วยทุกครั้งในการประชุม หากประธานกรรมการไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเนี่ย แต่งตั้งประธานกรรมการ คนใหม่นะครับแต่งตั้งประธานกรรมการคนใหม่เป็นประธานกรรมการแทนถ้าไม่อยู่ให้แต่งตั้งใหม่เลยนะครับ วรรคต่อมามติของคณะกรรมการให้ถือเสียงข้างมาก ถ้าคะแนนเสียงเท่ากันก็ให้ประธานกรรมการออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาด เว้นแต่อ่าเว้นแต่หมายถึงว่าก็ไม่ได้ใช้กับคณะกรรมการคณะนี้นะครับก็คือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุให้ถือมติเอกฉันท์เพราะฉะนั้นนะครับกรรมการซื้อหรือจ้างทุกคณะเลยเนี่ยเขาใช้คะแนน ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยจะต้องเป็นมติเอกฉันท์ก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเห็นชอบ ยกตัวอย่างเช่นมีกรรมการสามคนนะครับทั้งสามคนเนี่ยต้องมีมติเห็นชอบไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจรับพัสดุต้องเป็นมติเอกฉันท์นะครับ วรรคต่อมากรรมการของคณะใดไม่เห็นด้วยกับมติ ของคณะกรรมการก็ให้ทำบันทึกความเห็นแย้งเอาไว้ด้วย ประธานกรรมการและกรรมการจะต้องไม่เป็นผู้มีส่วนได้เสียกับผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาในการซื้อหรือจ้างครั้งนั้น ทั้งนี้การมีส่วนได้เสียในเรื่องซึ่งที่ประชุมพิจารณา ของประธานกรรมการและกรรมการก็ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ทีนี้ วรรคต่อมานะครับหากประธานหรือกรรมการทราบว่าตนเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาในการซื้อหรือจ้างครั้งนั้นให้ประธานหรือกรรมการผู้นั้นลาออกจากการเป็นประธานหรือกรรมการในคณะกรรมการที่ตนได้รับการแต่งตั้งนั้นและให้รายงานหัวหน้าหน่วยงานของรัฐทราบเพื่อสังเกตการตามที่เห็นสมควรต่อไปนะครับ นี่คือ ในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ ต่อมาคำถามที่เจ็ดถามว่าการออกเสียงลงมติของคณะกรรมการซื้อหรือจ้างชุดใดต้องเป็นมติเอกฉันท์ในข้อที่หกเนี่ย เฉลยคำตอบข้อนี้ไปแล้วนะครับ กอไก่ก็คือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุนั่นเองนะครับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยจะต้องมีมติเป็นเอกฉันท์ก็คือกรรมการทุกคนต้องเห็นชอบ ในการตรวจรับไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ขอไข่คณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคาคอควายคณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงงองูคณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธี วิธีคัดเลือกนะครับเพราะนั้น การลงมติเอกฉันท์เนี่ยเขาใช้เฉพาะคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ในระเบียบที่กำหนดไว้นะครับก็คือ ข้อนี้เฉลยกอไก่นะครับคณะกรรมการตรวจรับพัสดุในระเบียบก็คือในระเบียบข้อยี่สิบเจ็ดวรรคสองมติของคณะกรรมการให้ถือเสียงข้างมากถ้าคะแนนเสียงเท่ากันก็ให้ประธานกรรมการออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาดเว้นแต่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุให้ถือให้ถือมติเอกฉันท์ คำถามที่แปดวิธีการซื้อหรือจ้างกระทำได้กี่วิธี กอไก่สามวิธีขอไข่สี่วิธีคอควายห้าวิธีและงองูหกวิธี คุณผู้ชมตอบข้อไหนครับข้อนี้ เฉลยกอไก่ สาม วิธีนะครับ วิธีการซื้อหรือจ้างเนี่ย กำหนดเอาไว้ในระเบียบข้อ ยี่สิบแปด นะครับ ในระเบียบข้อ ยี่สิบแปด ของระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบแปด กำหนดว่าการซื้อหรือจ้างกระทำได้ สาม วิธี ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป วงเล็บสอง วิธีคัดเลือก วงเล็บสาม วิธีเฉพาะเจาะจง การซื้อหรือจ้างกระทำได้ สาม วิธีนะครับ คำถามที่ เก้า วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปกระทำได้กี่วิธีอ่าเฉพาะวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะครับกอไก่ สอง วิธี ขอไข่ สาม วิธี คอควาย สี่ วิธี งองู ห้า วิธี คำตอบคือข้อใดครับคุณผู้ชมลองตอบไว้ในใจนะครับ เฉลยขอไข่ สาม วิธี วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยมี สาม วิธีนะครับ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปในข้อ ยี่สิบเก้า การซื้อหรือการจ้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปกระทำได้ สาม วิธีดังนี้ วงเล็บหนึ่ง วิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บสอง วิธี ประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บสาม วิธีสอบราคา เพราะฉะนั้นการซื้อหรือจ้างโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปกระทำได้ สาม วิธีนะครับ คำถามที่สิบ ถามว่า วิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์คือข้อใดนะตรงกับภาษาอังกฤษในข้อใดกอไก่ อี จี พี ขอไข่ e-catalog คอควาย e-market งองู e-la ad นะคุณผู้ชมถ้าแปลได้ก็ตรงตัวเลยนะครับ วิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ คุณผู้ชมตอบไว้ในใจเลยครับ ก็คือคอควาย e-market นั่นเองนะครับ e-market ใน ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ในข้อ สามสิบ ได้กำหนดเอาไว้ว่าวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-market นะครับ ก็คือการซื้อหรือจ้างที่มีรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เป็นพัสดุที่ไม่ซับซ้อน เป็นสินค้าหรืองานบริการที่มีมาตรฐาน และได้กำหนดเอาไว้ในระบบข้อมูลสินค้า ระบบข้อมูลสินค้าคืออะไรครับ ก็คือ e-catalog นะครับ มีอยู่ในระบบข้อมูลสินค้า เป็นสินค้า เป็นพัสดุที่ไม่ซับซ้อน โดยให้ดำเนินการในระบบตลาดอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ หรือ Electronic Market หรือ e-market นั่นเอง ตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด ซึ่งสามารถกระทำได้สองลักษณะด้วยกัน ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง การเสนอราคาโดยใบเสนอราคาก็คือการซื้อหรือจ้างครั้งหนึ่ง ซึ่งมีวงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาท อ่า อันนี้ใช้การเสนอราคาโดยใบเสนอราคานะครับ คุณผู้ชมจำวงเงินตรงนี้นะครับ การเสนอราคาโดยใบเสนอราคา เป็นการซื้อหรือจ้างครั้งหนึ่ง มีวงเงินเกิน ห้าแสน แต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาท อ้าว วงเล็บสองนะครับ การเสนอราคาโดยการประมูลอิเล็กทรอนิกส์ การประมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คือการซื้อหรือจ้างครั้งหนึ่งมีวงเงินเกิน ห้า ล้านบาท เพราะฉะนั้นวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยกระทำได้สองลักษณะ นะครับ